ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
รายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์สังคมดีๆให้น่าอยู่ครับ
โดยละครสั้นของเรานะคะจะสอดแทรกเนื้อหาสาระที่มีคุณธรรมรวมถึงความสนุกสนานไว้ด้วยค่ะที่เหมาะสมกับเยาวชนคนรุ่นใหม่รวมถึงคุณผู้ชมทุกคนที่ดูอยู่ค่ะและตอนนี้นะคะเราจะเลือกเรื่องที่เป็นกระแสในสังคมอยู่ตอนนี้ซึ่งก็คือเรื่อง
เรื่องที่ทำอะไรไม่ใช้เหตุผลโดนมิจฉาชีพหลอกครับพี่เกดเคยเจอไหมครับคนที่เชื่ออะไรไปถึงขั้นงมงาย
เคยเจอนะมันมีเยอะมากนะจริงๆแล้วอะในการที่แบบเราโดนหลอกโดยที่เราไม่รู้ตัวมีกลโกงอะไรต่างๆอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเราควรจะมีวิจารณญาณแหละบางคนไปดูดวงไปเชื่อหมอดูไปทำพิธีอะไรต่างๆที่มันเสียเงินเยอะแยะ
ใช่ครับผมซึ่งบางคนเนี่ยก็โดนหลอกมาทั้งชีวิตเลย
โอ้อันนี้แย่เลยถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงดีคะให้เยาวชนของเรารวมถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ตกเป็นเครื่องมือของพวกมิจฉาชีพ
เพราะฉะนั้นไปชมคลิปละครสั้นกันเลยดีกว่าครับ
มาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกันกับตอนที่มีชื่อว่างมงายสายมู
จะร้องทำไมวะ มันพิธีหลอกๆเฮ้ยอย่าบอกนะ ว่าของขึ้นจริงๆอะ
ของไม่ได้ขึ้นครับอาจารย์
ทำไม
แต่อาจารย์น่ะโลนเทียนไม่ลงอ่างแต่มันลงมือผมเนี่ย
ไม่ของแรงของแรงของแรงแรงเฮ้ย เอาละ ตอนนี้อาจารย์อัญเชิญเทพส่วนตัวลงมาแล้วเองมีอะไรให้อาจารย์ช่วยก็บอกมา
คืองี้ครับอาจารย์ คือตอนบ่ายนี้ผมต้องเข้าห้องสอบแล้วครับ ผมอยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆให้ได้เลยครับอาจารย์ อาจารย์พอจะช่วยผมได้ไหมครับ
นี่อาจารย์เบสสักอย่างไม่ต้องห่วงเดี๋ยวข้าทำพิธีให้ปั๊บเองจะกลายเป็น the best ในการสอบครั้งนี้
โอ้ the best เลยครับอาจารย์ แต่อาจารย์ครับ ผมไม่ได้อ่านหนังสือมาเลยนะครับ
บรรลัยแล้วไม่ได้อ่านหนังสือมาเลย
โอ้หนังสือนี่เผาทิ้งได้เลยเดี๋ยวอาจารย์เบสเนี่ยลงหน้าทองให้รับรองว่าวันนี้สอบผ่านแน่นอน
โอ้สุดยอดเลยครับอาจารย์ สอบผ่านแน่นอน
ผ่าน
ผ่านชัวร์ กลับบ้านไปผมเผาหนังสือทิ้งทั้งบ้านเลยครับ
เผา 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 เผาเลยเผาเลยเผา เลยนะ เผา โอมเพียง
สา ธุ
เอาละว้าว
โอ้จะตกใจทำไมนะอาจารย์เป็นคนทำ
โอ้ย ตกใจหน้าหล่อผมใช่ไหมล่ะนี่ไงราศีนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดัง
เดี๋ยวเองไปสอบท่านอย่างนี้เลย
ฮะ ไม่ต้องล้างก่อนเข้าห้องสอบครับอาจารย์
โอ้โหจะไปล้างทำไมเล่าของดีๆทั้งนั้นรับรองว่าวันนี้สอบผ่านแน่นอน
อุ้ย
ค่าลงหน้าหน้าทอง 20,000
ฮะ 20,000 มันไม่แพงไปหน่อยเหรอครับอาจารย์
เมื่อได้เทียบกับมหาวิทยาลัยดังๆดีๆแล้วเนี่ยมันคุ้มค่ามากเลยนะเดี๋ยวส่งเลขบัญชีไปทางไลน์แล้วโอนส่งหลักฐานมาด้วยนะ
ก็ได้ครับ
ไป รีบไปสอบรีบไปสอบรีบไปสอบรับรองได้เฮ้อ เกซีเกซี เฮ้ยเงินสะพัดเลย แม่
จะไปสอบติดได้ยังไงขนาดคนลงหน้าหน้าทองยังเรียนไม่เคยจบแถมสอบตกทุกปีด้วยนะ
ไอ้โอ้ยไอ้บ้าทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว
จ้ะ
ไปเรียกลูกค้าคนต่อไป
มาเลย อาจารย์
อะไร
ลายต่อไปอ่ะน่ารักมากเลยอาจารย์
จริงว่า
แจ่มโบ๊ะ
ว้ายดีเลยว่ะโอ้ยจะได้หลอกแต่อังให้ชุ่มชื่นหัวใจไปเลยเว้ย
มาแล้ว
ว้ายมาแล้ว
อาจารย์ขา วันนี้อยากให้อาจารย์ลงหน้าหน้าทองให้อะค่ะพอดีจะไปแข่งกีฬาแล้วก็น้องกี้อะอยากชนะรายการนี้มาก
อย่างนี้ลงหน้าหน้าทองอย่างเดียวนะมันไม่พอหรอกหนูเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะเสริมวิชา super the best นั่นก็คือลงนะตัวทอง
ลงนะตัวทอง
ไม่ยากเลยก็เพียงแต่หนูก็ถอดชุดข้างนอกออกให้มันเหลือแต่ชุดข้างในอ่ะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะลงทองให้ทั้งตัวเลย
มันจะดีเหรอคะอาจารย์
ดีสิครับรับรองว่างานเนี้ยได้ทั้งเหรียญทองได้ทั้งแชมป์แน่นอนครับ
โอเคเลยค่ะรอสักครู่นะคะอาจารย์
ไปเปลี่ยนชุดเลยไปเปลี่ยนชุดจ้ะ ทองน่ารักน่ารัก เก่งเก่งเก่ง ไม่มองไม่อยากมองเลย คือ หนูเดี๋ยวก่อนหนูคือไอ้ที่หนูบอกว่าจะไปแข่งกีฬาคือกีฬามวยไทยเหรอจ๊ะ
ใช่
ไอ้
ไออาจารย์เนี่ยแม่ที่มันหลอกเคนบอกว่าให้ไปเข้าห้องสอบทั้งหน้าหน้าทองแบบนี้เลย สุดท้ายนะอาจารย์ไม่ให้เข้าห้องสอบ บอกว่าสีหน้าไม่ตรงกับบัตรนักศึกษา
ไอ้พวกหลอกลวง ประเทศไทยไปไม่ถึงไหนสักที ก็เพราะว่ามีคนอย่างแกเนี่ยเยอะเกินไป เอาเงิน20,000 บาทของลูกชายฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ เอาคืนมาเลย
โอ้อ้าวอย่างนี้ก็สวยเด้แหมข้าไม่คืน
ฮะ
เพราะว่าข้าไม่ได้บังคับให้ลูกเองมา ลูกเองมาหาข้าเอง
ใช่
เคนนะเคน แม่พี่บอกแล้วไงทำอะไรอะมันต้องใช้เหตุผล ถ้าเรามีเหตุผลเนี่ยนะ คนเราจะไม่งมงายไงล่ะลูก ดูดิ ไปเชื่อมันได้ไงไอ้พวกลวงโลกพวกเนี้ย
อ้าว นี่ตกลงเป็นพวกมิจฉาชีพเหรอ อ๋อ มีหน้าล่ะ หลอกให้ฉันถอดเสื้อผ้าคิดจะทำอนาจารฉันใช่ไหม ต่อมสำนึกอักเสบได้ไง ฮะ ไม่รู้จักอีกี้ คุณเข่าทะลวงไส้ซะแล้ว
เอาเลยลงไปลงไป เอาเลย
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่าย แต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
จบไปแล้วนะครับผมกับคลิปละครสั้นเรื่องงมงายสายมูนั่นเอง บอกเลยว่าเจ็บปวดแทนอาจารย์เบสเลยอะ
สำหรับเกรซนะคะเคสนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่ต่อมสำนึกอักเสบนะคะ มันเลวมาก คือไปหลอกเงินเขาแล้ว ยังจะทำอนาจารเขาอีกอ่ะโอ้เลวร้ายมากเพราะฉะนั้นนะทุกคนต้องคอยระวังตัวให้ดีนะคะ สังคมรอบตัวเราตอนนี้ภัยมันเยอะมากเลยเราต้องมีสติดีๆค่ะ
เอาละครับผมถ้างั้นเนี่ยเราไปฟังความเห็นจากผู้ชมกันดีกว่าครับ
นี่ก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องของจิตใจ แล้วก็อาจจะเป็นจิตวิทยาส่วนหนึ่งด้วย ที่จะแบบสร้างให้เขามีความเชื่อมั่น แล้วก็ฮึดสู้แบบกับการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ในชีวิต แล้วก็มองว่าคนที่เชื่อแล้วก็ประสบความสำเร็จอ่ะก็น่าจะมีอยู่จริง
ก็เข้าใจนะคะว่าบางทีคนเราแต่ละคนมีความเชื่อเป็นของตัวเอง แต่ว่าบางทีมันก็เกินไปหน่อยนะคะ อย่างเช่นไปเชื่ออาจารย์ที่ให้หวยแทงเลขเด็ด บางคนนะคะแทงกันจนไม่มีเงินไม่มีอาจจะกิน หรือไม่ก็ทำพิธีต่ำๆเพื่อจะให้ตัวเองดูสูงส่ง บางทีมันก็ดูเกินไปนะคะ อย่างในคลิปนะคะมีเยอะแยะเลย
หนูคิดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการที่เล่นกับความเชื่อแล้วก็เอามาหลอกคนเป็นการทำมาหากินมากกว่าค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าในปัจจุบันนะคะ มีคนที่ทำอาชีพนักต้มตุ๋นโดยใช้เรื่องศาสนาเข้ามาเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ที่เห็นในคลิปเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยมันน่ากลัวกว่านี้แล้วก็ทำกันเป็นกระบวนการมากกว่านี้อีกค่ะ
ผมเข้าใจที่น้องนักศึกษาพูด จริงๆเนี่ยเชื่อได้ก็ไม่ได้ผิด แต่ผมเนี่ยแค่อยากให้เขาเนี่ยใช้เหตุผลคอยกำกับความเชื่อของตัวเองไว้ด้วย
ใช่ใช้ควบคู่กันไปนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยความงมงายกับเรื่องของเหตุผลเนี่ยมันเป็นคนละขั้วกันเลย
ใช่ครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยมันถือว่าเป็นขั้วบวกกับขั้วลบเลยดีกว่า ที่โลกของเราเนี่ยกำลังแข่งขันพัฒนาเทคโนโลยีให้ก้าวขึ้นไปครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่เชื่ออะไรที่ง่ายจนเกินไปครับ
ใช่ค่ะและที่สำคัญเลยนะคะ ต้องมีสติควบคู่และกำกับเรื่องราวที่เราเจอนะคะ เพื่อให้เราคอยนึกว่าเอ๊ะนี่มันเป็นเหตุผลที่มันถูกต้องหรือเปล่านะเพื่อเราจะไม่โดนหลอกในอนาคตค่ะ
ใช่เลยครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมรายการแล้วพบกับต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บอกแล้วบอกแล้ว
จานเล่นไพ่เหรอ
เดียวที่จะทำกำไรไปดังป๊อกขึ้นมาในหัว
การพนันน่ะมันหลอกเงินเราไม่มีใครรวยเพราะว่าเล่นพนันหรอก
โทษนะสมรศรีที่เพชรที่ฝังอยู่ในนาฬิกาแล้วแหวนจะไปแสบตาใครบางคน
มันบอกมีบ้านให้ขายบ้านมีรถให้ขายรถตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา